ธรรมชาติสามอย่างทำให้พระองค์เกิดขึ้นเป็นประทีปของโลก ภิกษุทั้งหลาย ถ้าธรรมชาติสามอย่างเหล่านี้ไม่พึงมีอยู่ในโลกแล้วไซ ตถาคตก็ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นในโลก เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ และธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องรุ่งเรืองไปในโลก ธรรมชาติสามอย่างนั้นคืออะไรเล่า ธรรมชาติสามอย่างนั้นคือ ชาติ ชรา มรณะ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมชาติสามอย่างเหล่านี้แล ถ้าไม่มีอยู่ในโลกแล้วไซ ตถาคตก็ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นในโลก เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ และธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องรุ่งเรืองไปในโลก ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุใดแลที่ธรรมชาติสามอย่างเหล่านี้มีอยู่ในโลก เพราะเหตุนั้น ตถาคตจึงต้องเกิดขึ้นในโลก เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ และธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว จึงต้องรุ่งเรืองไปในโลก